สบายดีป่าลุงพอพอส่องน้องมอสคือเก่าป่าลุงเอ้ย มือนี่ฮอดมือแล้วป่าลุงเอ้ยสิจัดงานขอบคุณป่าลุงอันเป็นบ่ได้เข้านี่ก็ ลืมเลย
สู้
<laughs> เอาบ่ได้เข้าศาสนาคริสต์กะแบบว่าเฮ็ดจัดงานแบบผูกแขนป่าลุงเอ้ย ตอนนี้กำลังล้างถ้วย จักมีหยังแหน่อาหารการกินครับป่าลุงเอ้ย น้องเยี่ยมกำลังขึ้นบักซองกับแม่น้องมิวป่าลุง ตอนนี้กำลังกำลังล้างถ้วย
สบายดีสบายด
น้องเวิร์กมาซอยไปลุงไง
ี ล้างถ้วยเด้อพี่น้อง
มื้ออื่นเริ่มงานไปลุงไงมื้อนี้กำลังเตรียมไปลุง เป็ดไก่พอน้องเยี่ยมกับแม่นะ <laughs> ลืมเลยน้องบี้กับพ่อก็ออกหน้าไปลุงไงไปจับไก่ ของกินเฮาก็สิมีปลาบ่มื้อนี้แม่นบ่ปลา ปลาเป็ดไก่บ่ <laughs> ไปลุง อยู่เฮือน แม่น้องมดเลยบอกเขา น้องเวิร์กมาซอยแล้วก็เอื้อยพ่อมาลงไง ห่อข้าวต้มพ่อมาลงไงมื้อนี้ ถ้วยก็บ่ได้ล้างตั้งแต่เนาะเพิ่นได้นี่นะ
ถ้วยบ่ได้ใส่งานพี่น้องแนวนี้แหละ
<laughs> ถ้วยบ่ได้ใช้งาน
ถ้วยบ่ได้ใส่งานน่ะเป็นแนวนี้
แม่น
น้องมอสกับน้องเยี่ยมจะให้ไปได้ที่ได้ข่าวที่จะเถื่อ
มีหยังข่าวดี <laughs> น้องเบิกถามข่าวดีว่าซั่นใจอีสัง
น้องเวิร์กว่าอยากล้างถ้วย
โอ้น้องเบิกอยากล้างถ้วย <laughs> นี่ได้ล้างเลยดิล่ะนี่
<laughs> มันบ่หลาย
มันบ่หลายบ่ น้องเบิกอยากล้างถ้วยว่าซั่น
น้องเวิร์กอยากล้างหลายกว่านี้น้องเวิร์กว่า
ข่าวดีว่าซั่น
เลยบ่ได้ออกงาน
โอ้ มือเจ้าว่าคนหลายบ่จักเนาะ
เรียบแล้ว ฮะ
<laughs>
เออ <laughs> เออให้จ้างอีกบ่
โอ้ให้จ้างอีก
<laughs> อยากโลกไก่หมู่ว่าทางจ้างโอ้ย
คึมผ้าคึมพลมาลงไอ้มื้อนี้บ่แดด
ลูกสาวข่อยนี่
<coughs> ใจช่างติดนะถ้วยกะ
ขี้เหนียวหนู
อ๋อ
เหนียวไม่ขี้จับ บ่ได้ใส่เวียกใส่งานมันแนวนี้แหละ
อ๋อ
ล่างบานนี้เอาแพ็คขาทุ่งยางไว้ เรื่อง มันแห้งแล้วเอาเขาไว้
อืม กินข้าวเช้าแล้วบ่
แล้ว
อ๋อ
แล้วตอนเที่ยง
เดี๋ยวตอนเที่ยงว่า
งาน หากินต้มไก่น้ำ เอามี่ เอามี่ยังออกมาจับไก่
น้องมีเอาไปจับไก่บ่ อีแม่ไปใส่เกาะไปเป่าเต่าบ่
กินหรือเปล่า เออ
อ๋อ
เรา
เอ้า
ยังไม่ได้กินข้าวเจ้าอยู่เราวะ
อืม มื้อนี้เพิ่นตื่นมาตั้งแต่ดึกๆผู้บ่ได้เฮ็ดหยังเลาะเบิดมื้อ
สาวว่าท่านกิน
เออยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าซ้ำจนวินหัวแล้วว่าซั่นแม่น้องมอสเพิ่นลงไง
อ่าถวยเจ้านะ
อันไหนอีกไหม
เพิ่นว่าไปตรงกล้วยมาแล้วบ่อ๋อมาแล้วเนาะ แตกบ่กลายใบหนึ่งมื้อเช้าหนึ่งสองสามใบอยู่บ่
แตกเองมันนะ
เอ้อ
ปล่อยให้มันปล่อย
ฮะ
เวตาเลือดนะ ด้วยเวียด
เราบ่ไปติดโควิดทางน้องวิวมาไปใจเนาะ
มาเบิ่งทางห้องข้าวต้มมาลงไงนี่เทิงพอ อืมน้องมิวกำลังขนปักผ้าไปลงไง <laughs> เป็นหยังวะนี่
มือ
ปักผ้าหาบ่ อ่าต่อน้องมิวกำลังสิขอปักผ้าลงไงสิขูดปักผ้า
เบิ่งแม่เหียเบิดเลยดิ
<laughs>
รุดมือเหียเบิดเลย
โอ้น้องมิวก็เห็ดเป็นบ่นั่นเลยกะ อืม ปักผ้าหาจักหมากอะนะ
สามสี่หมา
ฮะ สี่หมากบ่ลงไง น้องมิวกำลังสิขูดปักผ้าบ่ลง
ตะกี้ว่าจะเอาสามยันบ่พอต่อยมาอีก
อืม <laughs> เฮ็ดต่อยบ้านนี่บ่เลยต่อยมื้อนี้
ต่อยมานี่แหละ
อ๋อ โอ้น้องมิวก็น้ำออกเป็นอีก อืม
เนี่ยมันเหีย
น้องมิวก็มาซอยบ่ลงไง จัดงานขอบคุณ เพราะว่า วางแม่น้องมอสเพิ่นว่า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 หยังเด้อ เข้าศาสนาคริสต์เด้อบ่ลุงเลยจัดงานขอบคุณแม่น้องมอสว่าคันก่อเฮือนออกแล้วสิจัดงานขอบคุณ แต่ก็ก่อเฮือนออกแล้วบ่ลุงไงแล้วก็ หากก็มีเงินก็เลยจัดงานขอบคุณซะบ่ลุงไง
ถ้าแม่นบ่เหียรถสวยเลย
ฮะ แฟนบ่เหียล้นถ้วยบ่ <laughs> หวานอยู่บ่น้ำมันตักกินฮะน้องผล
หวานอยู่ดอก
ตักกินอยู่ฮะ
มัน ข้าวบ่ได้หาเอามันยังไงอยู่
อ๋อควานยังน่ะ ตักมาซีมอยู่เป็นอายได้กินหลายนี่ <laughs> มาเฮากินก่อนตัวตักเอาใหม่เลยตัวนะ หวานอยู่ไหน อืม
เก้าเจ็ดเก้าแปดข้างข้างล่างข้างล่างนะออกเก้าแปด
อืมอืม
ข้างบนน่ะออก
บ่แซ่บปานใด
บัดนี้หกโมงออกป้าข้าว
ชม
สมบ่
อีนาซ้อนถ้าเบิ่งเมื่อวานในโทรศัพท์ มาให้อีนาเบิ่ง
อืม น้องมิวเห็ดเป็นเบิดไปลุงไง
เออ
พักเราเก็บมาเรียบร้อยไปลุงไงพักเราก็มีบักหน้าพร้อม
ขัวเขาขัวก่อนบ่
มื้อเช้านี่น้องเหยียบไปหาหน่อไม้มาได้พอแกงไปกับไผกับมื้อเช้าน้องเวิร์กบ่ แม่นไปหาหน่อไม้แกงแกงตอนเพลไปลุงไง มึงนั่งห่อข้าวต้มมาลงไงบัดนี้ เอาบังคับอยู่นะไปซะ
วัด ทำมันนอน
บ่ อ๋อ
เอาประคำนอนแล้วก็มา
ห่อข้าวต้มมาลง ปลาตกกะละมังหนึ่งหัวนั่นนะ
ว่า
บ่กล้วยสิพออยู่บ่
แตกแตะ
เป่าใบตองอีแม่ตัดแต่ว่านนี่บ่แม่ใบตองนี่นะ
มันไปแต่เสานี่
เอามันแห้งอยู่บ่
มันก็บ่แห้งแน่เนาะเฮ้ย
อันนั้นว่าตัดแต่ว่านนี่ได้
ยังบ่ได้เนาะ
อ๋อ
ก็ได้แต่
แล้วแล้วแล้วมันอยากแตกเนาะ
อืม
เฮาบ่นึ่ง
มันไข่ดอกห่อข้าวต้มบ่คือห่อขนมห่อขนมน่ะบ่ได้ต้องหนึ่ง
อืม จะกินห่อข้าวมีนนั่นนะ ห่อข้าวมีนเห็นแต่ป้าเพิ่นให้กิน ปิ้ง
ห่อแล้วก็ปิ้งบ่
อืมนึ่งก่อน ต้มต้มนึ่งนี่แหละ แล้วก็มาห่อไว้ไปแห้งไปปิ้งมานี่ หอม ยังบ่ทันได้ไปซื้อน้ำซำในนี่ บี้ออกหน้าซ้ำ
ว่านี่ข่าวกระซาบสามคน
อืม
สามทึก อ่าแม่พลนี่เอื้อยสิไปล้างถ้วยน้ำเอื้อยแววนี่ ไป อะ
โอ้ยตัวออกมันเป็นหยังคือดำ
มันขึ้นล่าแหละ
อ๋อ
เกิดสาร
ทำไมเอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
ฝนถือเย็นไอฝนไอยังมันก็เป็นแล้วต่อ
อืม
<laughs>
ที่ได้จะครับปอกของหัวเลยอาจารย์เป็นประธานก็จะครับปอกนั่นนั่นบริอยู่ได้วะอยู่ได้บริอยู่ แล้วไปไงนะไปไงเอากันนะไปไงกับไปนะไปเลยนะอือ
อืม
อ่ะบอลนี่